เดี๋ยวไปหาอีกก่อน มาถ่ายเรื่อยๆ แล้วก็อย่าพูดมาก
อ่า
นะคะ
<laughs> ตอนนี้ย่ากับสายย่าไอ้หนิงก็ได้แล้วนะคะ นี่ไปมาดูของย่าหนิง ของย่าหนิงก็ได้แล้ว
เอาสลิงใหญ่มาที่เดือนหนึ่ง
สลิงใส่ใหญ่ย่าหนิงเอาไปไว้ตรงไหนแล้วล่ะ เอาทิ้งโอ้ฮนะเด้
สลิงเจ้ามันเล็ก
นี่นะคะ นี่นะคะของย่าหนิงนะคะ มีกุ้ง มีปลา มีปูนะคะ นะคะ มีหอยนะคะ ของย่าหนิงก็ได้เยอะนะคะ นี่พอกินแล้ว
ย่าหนิงเพราะว่าย่าหนิงแข็งแรงย่าหนิงทำแป๊บเดียว
ของย่าหนิงพอกินแล้ว พอกินแล้วของย่าหนิง เหลือแต่ของป้าคำใสเลยยังไม่พอกินให้ป้าคำใสซ่อนอีกก่อน
เอาอีกสักหน่อย
ซ่อนอีกก่อน ได้อะไรงวดนี้
นี่ค่ะ
ได้อะไรล่ะ
ได้หอย
โอ้ ตรงนี้ยังไม่ได้ซ่อนได้ตรงนี้นะเนาะ
เออมันสวิงมันอ่อนเดี๋ยวค่อยจะเอาสลิงเจ้า
อ่า
มันใหญ่แล้วก็ สนุกด้วย
อ่า โอ้ ได้หอยนะงวดนี้
ได้หอยเยอะนะคะ
อ่า โอ้ ได้หอยเยอะ ทำน้ำพริก อ่า ต้มน้ำพริกส้มมะนาวก็อร่อยนะยาย
มะนาวไปเอาบ้านค่อยเด้อ
เออ
เยอะเลยในในอันนั้นค่อย
เออ ต้มจิ้ม
ตัวนี้ก็เอา
อ่า
ตัวเล็กก็เอานะคะมันอ้วนอยู่
อ่า
ป้าคำใสอยากกินหอย รักก็จูบว่ารักก็จูบ
อ่า
อ้าว
อ้าว เอาตรงนี้ดูซินี่
เดี๋ยวเด้อ
ตรงหน้าหน้านี่
สวิง ที่มันแข็งแรงนะคะ
อืม อืม นี่
เออนี่
เอาตรงหน้าหน้านี้ดูซิ
ใช่ใช่ นะคะ คนละทางนะคะมาโคล่า
เออ <laughs> แบ่ง แบ่งเขตกับมาโคล่าแล้ว ตอนนี้
แบ่งกันแล้วนะคะ
ป้าคำใสแบ่งเขตกับมาโคล่า ให้ไอ้มาโคล่าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งดอกบัวนู้นนะคะ
เนาะ
อ่า ป้าคำใสอยู่อยู่ฝั่งนี้นะ
แบ่งเขตกันนะคะ
แบ่งเขตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอ้มาโคล่ามากินปลานะคะ
แบ่งเขตกันเรียบร้อยนะคะ
คาบปลาไปรูดๆไปเลย ฟ้ายาหนิงไม่กล้าลงเลยนะคะ
ก็ข้าไปโลดปลา
ค่ะยาหนิงขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย
ก็หากินของใครของมันนะคะ
ค่ะ ให้ป้าคำใสลง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมะคล่าหรือ
อุ้ยอุ้ย
ฮะมะคล่าหรือเปล่า อะไร
อะไร
ไอ้มะคล่าบ่โอ้ย เอาไอ้นั้นออกก่อน เอาหญ้าออกก่อน เดี๋ยวขอบสลิงเขาหัก
หนักนะคะ อุ๊บไปแล้วเหรอ
โอ้ยเออเอาออก มันอยู่ตรงนั้นแหละ จะไปไหน นั่น
นาน
ปลาช่อนนะคะ
ได้แล้วนะ
ปลาคำใส
อุ้ยเอียนด้วยโอ้ตกแล้วเอียน
เอียนออกแล้ว ช่างมันเถอะ
เอียน ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ยังยังขึ้นมาอยู่นะยังไม่ไป
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
<laughs> จะทำยังไงทีนี้ โอ้ย ปลา
แต่ค่อยไม่เอาเอียนนะคะ
นี่นะคะ ปลาได้ปลาช่อน
นี่ค่ะ
ได้ปลาช่อน
ก็ป้าคำใสก็หมานเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ปลาไหลปลาเอียน โอ้ย มัน
โอ้ย
นู่นนู่น เอา เอายังไงทีนี้จะเอายังไง มันจะถึงเดี๋ยวไม่ไป
เหนื่อยแล้ว
เอา เอา โอ้
เอาไหมเจ้าเอียน
เฮงเฮงเลยไหมเออเออเอียนนะเอา
เอออ่ะ
ให้เจ้าเอาปลาไหลเอาใส่น้ำกันก่อนใส่ค่อยไม่มีที่ใส่
เอา ห้อยข่อยย่าน
บ่งั้นเดี๋ยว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 
โอ้ เอากระหยังมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงยางเอาถุงยาง ใส่
เออ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะจับทั้งสองมือเลยเอาจะจับ
ว้าย
เอาว่ายังไง
อย่ามานะ ก็
อ่ะเอาใส่ตรงนี้
มามามา
นี่นี่ เอาให้มันเลยลอยมาใส่เลย
ก็จะทำยังไงเนาะ
เอา
เดี๋ยวนะคะ
โตงเออเอาเข้าไปข้างในเอาเข้าไปข้างใน
เออ
เออ
แล้วก็
เอา เอาเอาเข้าไปข้างใน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ค่อยก็กลัวที่ไหนหนึ่งก็
โอ๊ยโอ๊ย เอาเอาเข้าไปข้างใน
อีเนื้อ เอาดิไม่เอา เอาโอ้ยไม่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 
เดี๋ยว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 ค่อยเอาเองค่อยจับได้เดี๋ยวไม่ค่อยไม่จับแต่ค่อยทำอย่างนี้ได้
เหรอ ค่อยกลัวไทไหน ค่อยกินก็ค่อยไม่กินค่อยกลัว
นี่ค่อย อ๋อ อ๋อว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้ายไปแล้วเอา
ว้าย มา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 ค่อยจับให้
เอาเอา เอาเอาอุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วนี่ไม่ได้ได้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่เข้ามาแล้ว โอ
เออ้
ยได้แล้ว
โอ้ยไม่เอานะคะป้าคำใสกลัวมากนะคะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้น่ะแต่เล็กน่ะ
โอ้
ก็
เดี๋ยว ได้แล้วโอ้ยป้าคำใสกลัวกลัวเฮียนโอ
เออ กลัว้เอียนนะคะ
ย กลัวปลาไหล
ไม่เอานะคะ
ว้าว
ก็
อ่ะอ่ะค่ะยายหนิงก็จบคลิป้แค่นี้ก่อนนะคะ
ได้แล้วนะคะโอ จะไปหาอีกนะคะหาอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
เนาะ ปลาซ่อนนะคะอุ้ยกุ้งก็ใหญ่นะคะกุ้งก็ใหญ่
อืม
ย่าหนิงจะหาอีกไหมค่อยซ่อนอีกบาทหนึ่งเด้อ
ฮะ เออค่อยไปหาแล้วค่อย ค่อยนะ
จะพอกินแล้วบอก
ค่อยพอกินแล้ว กุ้งเขาก็ได้หอยก็ได้ปูเขาก็ได้เขาพอกินแล้วค่อยบอกอยากลงอีกมะคล่า <laughs> กลัวมะคล่า <laughs> มะคล่าเจ้าแบ่งให้มันแล้วดีอยู่เจ้าเจ้าแบ่งมะคล่าเขาเห็นเจ้าถูกปลาช่อนเขาว่าจะถูกมะคล่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เขากำลังจะวิ่ง โอ้ย
วิ่งไปทำไมไปเอาดอนนั้นบ่
ไอ เออตอนนั้นแหละยังไม่เอา
ก็แบ่งกันนะคะมะพร้าวนะ
<laughs> แบ่งเลย <laughs> เจ้าแบ่งเลยกับมะคล่า อ่า
ตรงนี้ก็
อืม
สงสัยจะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้มันเอาแล้ว เอาตรงที่ยังไม่เอานู่นแหละ
จ้ะจ้ะ อุ้ยคือไก่แท้
ไม่ไกลนี่เดี๋ยวก็ถึง
อ๋อก็ฝั่งนั้นนะมะคลาเจ้า
เอ้ยมาโคล่ามันไปพุ่นแล้วมันดึงไปพุ่นแล้วไอ้มาโคล่านะเขาเห็นแล้ว ใช่เลยรับรองเจ้าใหญ่กว่ามาโคล่าอยู่มาโคล่าค่อยดูน่ะมันเท่าขานี่แหละแต่เจ้าเจ้ามันใหญ่กว่ามาโคล่าอยู่
อุ้ยไม่เอาย่าหนิงอย่าพูด
เออ มาโคล่ามันไปแล้วมันเห็นน้ำจวนฟวนมันก็ไปแล้วเนี่ย เออดึงเข้ามา ได้อะไร
ได้หอยแต่มันไม่ยอมหล่นออกสิ
โอ้ เอาใหม่อีก ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ เอาใหม่อีก เอาตรงนั้นทีนี้ ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ เอาตรงนั้นแล้วก็มาขึ้นมาเลย อืม
มันไม่ยอมหล่นมาหอยนะ
อืม เอาไว้สูงโพดเอาลงต่ำๆ
โอ้ ค่อยได้กุ้งเยอะเลยนะ
อ้าวงั้นก็มา มะคุล่ามันแบ่งให้ มันกินไม่หมด
เออ
มันอิ่มแล้วมันก็แบ่งให้เจ้า
เอาปลาช่อนอีกตัวหนึ่งเด้อ
อ่า
เจ้าเห็นนะมันปลานิลหรือปลาอะไร
ปลาตะเพียนที่มันเอาไปนะ
เหรอ
เออ ที่มันดึงไปนะ ปลาตะเพียนเขาเห็นครึ่งโต อุ้ยเขากำลังจะคุบเอาปลาตะเพียน ค่อย เอื้อมมือเข้าไปหัวมันไม่ใช่อันครึ่งโตส่วนครึ่งนั้นที่มันคาบไว้น่ะ มันเป็นไอ้ปากดำๆมันน่ะ มันคาบไว้อยู่
มันอันนี้สวิงเจ้านี่มันหมานเด้อนี่
เออโอ้โหกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
เห็นแต่ตัวใหญ่ๆนี่ เออ
โอ้โหกุ้งขาวใหญ่ๆเลย
ค่อยก็อยากได้นี่
เออ
เพราะว่าค่อยไม่ได้ยังไม่ได้กุ้ง
เออ
ถ้ามันไม่เต้นค่อยก็ไม่เห็น
<laughs>
นี่
โอ้ โอ้ ได้กุ้งได้ปลาช่อนแล้ว แล้วตรงไหนทีนี้ ตรงเก่า
ตรงนี้
ตรงเก่านู้นแจฝั่งทางนู้นน่ะ
ถ้าตรง แต่ เดี๋ยวนะค่อยก็เคยได้เจทางนี้เหมือนกัน
ฝั่งทางนู้นน่ะ ที่เดิมน่ะนู่น ไอ้มะคล่ามันไปทางนู้น
เนาะให้มันไปอยู่ตรงนี้
เออมันไปอยู่ตรงนู้นแล้ว มันมะคล่าเนาะเขาเห็นมันดึงแกไปตรงนู้นแล้ว ตอนค่อยมาเลี้ยงวัวก็เห็นทุกปีนะไอ้มะคล่านี่
เหรอ
เออ ไม่รู้มันอยู่
มันล้างมันมันมีแต่หอยนั่นแหละ มันไม่มีหรอกอันที่ว่า ปลาช่อนอ่ะมันไม่มีค่ะ นะ ก็มีแต่กุ้งนั่นแหละ
ได้อะไร
เล็กกุ้งเล็กปลา
เอาอีกซ่อนอีก
ปลาอะไรนะปลากระเดิดกระดิกเนี่ย
ซ่อนอีก ไม่ต้องเก็บมา เอาตัวนู่นหน้าหน้าน่ะ เออ ดึงมาก่อน
ค่อยก็คิดมากอยู่นะ
เอาลงไปต่ำๆหน่อย มันคิดมากอะไร บอกว่ามันแบ่งให้มันแล้ว <laughs> แบ่งให้มันแล้วจะคิดไปทำไม
คิดมากเจ้า
โอ้ย แบ่งที่ให้มาคล่าแล้ว มันไม่มาหรอก แบ่งให้มันแล้วมันก็รู้ แบ่งกันเลยนะมาคล่าเอ้ย ตัวนั้นค่อยก็ไม่ไปกวนเจ้า ตัวนี้เจ้าอย่ามากวนค่อยเด้อ บอกมันแล้วมันก็ อ่า ได้อะไร
ในหอยเยอะ
โอ้ มา ไป พอ
เดี๋ยวเอาตรงนั้นอีกสอง เที่ยวก็พอแล้วจะได้
เอาตัวนั้นก็เอา
เก็บบ้าง
เออ
ดูในเด้อว่ากี่มีกี่คลิปมันถึงแปดแล้วไหมไม่ใช่เก้าสิบแล้ว